มีการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพทุกรู้ในคดีฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตไอ้ชายเอ้ย มึงไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษอะไรมั่งเลย มึงเป็นตำรวจนะยศมึงไปถึงระดับรองผู้กำกับสืบแล้วมึงไปบังคับ คนเล่ร่อนไม่มีทางสู้ ขี้เหล้าเมายา นะมึงไปบังคับให้เขารับสารภาพ มึงไม่คิดเหรอว่าลุงเปี๊ยกสมมติเป็นพ่อเป็นแม่มึงจะคิดยังไงเป็นญาติพี่น้องมึงจะคิดอย่างไร
กองบังคับบัญชาครับ
ตอนนี้บิ๊กโจ๊กบอกมีคลิปนะเรื่องการทรมานผู้ต้องหานะผมดูข่าวนะ ส่วนจะเป็นคลิปจริงคลิปปลอมอะไร บอกรายงานผบ.ตร.เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รายงานผบ.ตร.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเท่ากับว่ามีการทรมานผู้ต้องหาหรือไม่สมมติว่ามีโอ้โหโทษหนักนะพรบทรมาน นะ และก็ที่ผู้กำกับผู้การจังหวัด รองผู้การมาให้สัมภาษณ์กับบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้ก็แสดงว่าเป็นเรื่องโกหกที่ ตำรวจได้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างครบถ้วน การสืบสวนสอบสวนเรามีพยานหลักฐานชัดเจนเมื่อวานนี้ก็เท่ากับโกหกประชาชนหรือเปล่าครับลูกพี่ เมื่อวานเนี่ยบอกไม่มีปัญหาครับตำรวจเราไม่มีการทรมานไม่มีการจับกุมไม่มีการใช้ถุงดำวันนี้ทำไมกลายเป็นมีคลิปที่สองมาแล้วล่ะครับ เอาไงดีครับพี่น้องครับ ฮะ เอาไงดี ฮะยุ่งเลยสิครับ ออกยกชุดหรือเปล่าครับถอดยศ คืนเครื่องราชโอ้โห ไม่ต้องมีเบี้ยหวัดบำนาญ ให้ออกจากราชการมาตรา157มาตรา200อุ้ยเก่งกว่าพี่ดีหลายคนนะ โดนมาตรา157ก็พอแล้วครับมาตรา200โทษมันเบาครับ นะครับโทษมันเบาไอ้นั้นโดน157เป็น10ปีมาตรา200มันโทษเบานะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ200มันโทษแค่7ปีครับ นะแต่ถ้าเพื่อจะแกล้งให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดรับโทษ อันนี้ก็เท่าไหร่ครับตลอดชีวิต นะถ้าจะแกล้งให้บุคคลใดคนหนึ่งรับโทษนี่จำคุกตลอดชีวิตมาตรา200วรรค2แต่ถ้าจะช่วยให้บุคคลใดไม่ให้ต้องรับโทษ ก็7ปีแต่ถ้าจะแกล้งให้รับโทษก็ตลอดชีวิตมาตรา200วรรค2นะครับ โอ้ย พยานหลักฐานนี่มันแน่นนะคลิปโอ้โห นะย้ายผู้กำกับเลยครับย้ายไปไหนครับ อ๋อย้ายเข้าคุกอ๋อ ก็เสนอดีนะย้ายไปไหนครับย้ายไปคุกครับอ๋อ แล้วให้ออกจากราชการ นะ มาตรา200กฎหมายอาญาวรรค2ถ้าเป็นเจ้าพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีอาญา นะครับ แกล้งบุคคลหนึ่งบุคคลใดให้ต้องรับโทษ จำคุกตลอดชีวิตครับ มาตรา200วรรค2ครับตลอดชีวิต สาธุ ถ้าทำผิดจริงขอให้แม่งติดคุกติดตาราง สาธุ นะถ้าทำผิดจริงขอให้แม่งโดนกดน้ำอ่ะ วงการกฎหมายไม่มีแผ่วนะครับ นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันนะครับช่วยพี่เดหน่อยครับจะได้เปิดการมองเห็น นะครับ จุกรูจุกรูนะครับเปิดตัวบทนะครับ157บวก200เนี่ย FC เก่งกว่าพี่เดกันเนี่ย ออกยกชุดไปเลยค่ะ จัดไปเลยจ้าไม่ต้องนานนะจ๊ะ โจ๊กหวานเจี๊ยบอย่ามัวใจหวานเจี๊ยบอยู่นะ นะโจ๊กหวานเจี๊ยบนะ ต้องให้สมราคานะครับโจ๊กหวานเจี๊ยบนะ นะครับ นะครับ นะว่ายังไงกันนี่จ้า นะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูมีคลิปนะเขาบอกนะถ้ามีจะได้เปิดกันเลย คลิปเสียงความยาว 4.04 นาทีระหว่างบุคคลสองคนฟังแล้วอึ้ง ขออภัยที่ไม่สามารถนำคลิปเสียงมาโพสต์ได้ เพราะสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดและผิดกฎหมาย นะครับอันนี้ก็ดาวแปดแฉกเขาว่านะ เปิดไม่ได้ครับนะครับก็คือสรุปแล้ว นะ ทั้งบิ๊กโจ๊กและก็ดาวแปดแฉกก็บอกว่ามีพยานหลักฐานยืนยันชัดเจนมีบุคคลสองคน นะ พูดคุยกัน นะครับ นะเกี่ยวกับเรื่องการบังคับให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพ ซึ่งน่าเชื่อว่า เป็นตำรวจ และรายงานข่าวต่อมาก็ปรากฏว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะโดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้ย้ายพันตำรวจโทคนหนึ่ง ตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนโรงพักแห่งหนึ่ง อย่าไปเดากันนะเดี๋ยวรู้ว่าเป็นใคร ได้ทำการมีคำสั่งย้ายไปที่เรียบร้อยแล้ว นะพี่น้องคิดเอาเองแล้วกันว่าโดนคนที่โดนสั่งย้ายพันตำรวจโทรองผู้กำกับสืบสวนโรงพักแห่งหนึ่ง นะก็น่าเชื่อว่าจะเป็นคนที่มีคลิปอยู่ในคลิปใช่หรือไม่ล่ะพี่น้อง ในคำสั่งของตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วเรื่องให้ข้าราชการช่วยราชการ นะครับ กรณีปรากฏคลิปเสียงเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวน สถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศ ได้มีการบังคับขู่เข็นให้นายปัญญาหรือลุงเปี๊ยก รับสารภาพในคดีฆาตกรรม นางสาวบัวผัน นั้น จากการตรวจสอบเบื้องต้นข้อเท็จจริงปรากฏว่าเป็นเสียงของพันตำรวจโทพิชิตจุกรู ต้องให้ได้อย่างนั้นนะครับ เกียรติศักดิ์ตำรวจไทยยิ่งใหญ่อลังการนะครับ นี่แหละครับตำรวจไทยมันต้องให้ได้ขนาดนี้ไม่รับใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ นะครับ นะ ปรากฏคลิปเสียง ของพันตำรวจโทคนหนึ่งตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศจุกรู้ โรงพักนี้เองนะครับ เป็นเสียงของรองผู้กำกับสืบสวนนะครับ มีการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพจุกรู้ จุกรู้จุกรู้จุกรู้ ตำรวจมันต้องให้ได้อย่างนี้นะครับนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เห็นนะมันต้องให้ได้อย่างนี้ นะครับ ก็คือจบแล้วนะครับคลิปที่สองนี่คือจบเลยนะ รองผู้กำกับสืบสวน นะครับบังคับให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพ เป็นไงครับพี่น้องฟังแล้วไง โอ้โหประเทศไทยเนี่ยมันจะอยู่ยังไงอะแล้วทุกวันเนี่ยที่จับไปเนี่ยแม่งแพะเท่าไหร่แล้ว นะแล้วก็ไอ้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ออกมาโอ้ยตำรวจอาสาแก้วทำงานดีไม่มีบังคับขู่เข็นนะครับไล่ตำรวจที่ออกมาให้สัมภาษณ์พวกนี้ควรจะไล่ออกจากราชการไหมครับ จุกรูไอ้พวกผู้บัญชาการผู้การโอ้ยอย่ามาใส่ร้ายตำรวจช่อง8นักข่าวไอ้เนตตี้ นะไปออกข่าวพุทธวิวันไปออกข่าวเนี่ยแล้วก็ไอ้นักข่าวช่วงเนี้ยทำให้คนมองตำรวจเป็นผู้ร้ายตอนนี้ตำรวจผู้ร้ายหรือเป็นอะไรเป็นโจร นะตำรวจไม่ได้เป็นผู้ร้ายตำรวจเป็นโจรสำหรับบางคนน่ะ นะและไอ้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่ออกมาเนี่ยโอ้ยนักข่าวเนี่ย เอาคลิปมาปล่อยแล้วก็ ทำให้คนทั่วไปเข้าใจว่าตำรวจเป็นคนร้ายตอนนี้เขาไม่เข้าใจว่าตำรวจเป็นคนร้ายแล้วเขามองว่าตำรวจเป็นโจร เขามองว่าเป็นโจรไม่ได้มองว่าเป็นคนร้ายจุกรู แล้วมันจะรับผิดชอบยังไงระดับผู้การระดับผู้กำกับระดับผู้บัญชาการที่มันออกมาโอ้ตำรวจสระแก้วทำงานเต็มที่รวดเร็วนะ มันมีข่าวแบบนี้มันยังไงครับมันจะอยู่ยังไงหรือแค่ย้ายไป นะฝากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์นะครับคุณเป็นผบ.ตร.คุณจะเอาไอ้คนแบบนี้ไว้หรือครับ นะครับเนี่ย อ่านคำสั่งตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นะครับ ด้วยปรากฏคลิปเสียง ของพันตำรวจโท รองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่ง มีการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพทุกรู้ในคดีฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตไอชิบหายเอ้ย มึงไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษอะไรมั่งเลย มึงเป็นตำรวจนะยศมึงไปถึงระดับรองผู้กำกับสืบแล้วมึงไปบังคับ คนเล่ร่อนไม่มีทางสู้ ขี้เหล้าเมายา นะมึงไปบังคับให้เขารับสารภาพ มึงไม่คิดเลยว่า ลุงเปี๊ยกสมมติเป็นพ่อเป็นแม่มึงจะคิดยังไงเป็นญาติพี่น้องมึงมึงจะคิดอย่างไร มีการบังคับขู่เข็นให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพทุกรู้ในคดีฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตไอชิบหายเอ้ย มึงไม่นึกถึงบาปบุญคุณโทษอะไรมั่งเลย มึงเป็นตำรวจนะยศมึงไปถึงระดับรองผู้กำกับสืบแล้วมึงไปบังคับ คนเล่ร่อนไม่มีทางสู้ ขี้เหล้าเมายา นะมึงไปบังคับให้เขารับสารภาพ มึงไม่คิดเลยว่า ลุงเปี๊ยกสมมติเป็นพ่อเป็นแม่มึงจะคิดยังไงเป็นญาติพี่น้องมึงจะคิดอย่างไร นะครับ เองเป็นตำรวจมีเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แต่ไม่ใช่เป็นโจรในเครื่องแบบ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มีคำสั่งให้ช่วยราชการนะครับ นะ คือพูดง่ายมีคำสั่งย้ายขนาดเนี้ยเป็นยศพันตำรวจโทรองผู้กำกับสืบสวนนะครับบังคับให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพโทษประหารชีวิตแค่สั่งย้ายช่วยราชการคือสั่งย้ายคือ วงการตำรวจมันอัปยศกับเพราะอะไรขนาดเนี้ย บังคับคนให้รับสารภาพข้อหาที่มีโทษประหารชีวิตแค่สั่งย้าย และตำรวจที่ไหนมันจะไปกลัวล่ะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมครับแค่สั่งย้ายครับมันต้องจับติดคุกให้ออกจากราชการมันแสดงเห็นว่าตำรวจช่วยกันหรือเปล่าโทษมันเบาไหม เรามีนายนายก็ต้องช่วยเราอย่างนั้นใช่ไหมหรือยังไง นะครับ ยังไงนะครับแค่ย้ายเหรอครับ รองผู้กำกับสืบ บังคับให้ลุงเปี๊ยกรับสารภาพข้อหาฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตแค่ย้ายโอ้โห นะครับ